ไม่ได้สปอนเซอร์เลยนะเนี่ย คือโฆษณาเขาเฉยเลย
สุดยอด
พี่ผมไม่ได้ใช้เลยไหมเนี่ย
อยากย้ายขึ้น
ให้ดูชัดๆดิ คือไม่มี
แบกน้ำมันแบกน้ำมัน ยังครับ ปิดก่อนปิดก่อน พ่อครัวเราสุดยอดวันนี้เก็บเผากระทะ
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคอรี่นะครับ วันนี้มาสองคนนะครับรถสองคัน มาพี่พงศ์ครับตากล้องครับวันนี้ ส่วนพี่ซันติดธุระนะครับวันนี้เลยอยากเปลี่ยนบรรยากาศนิดนึง พาเพื่อนๆนะครับ มา สัมผัสการกินข้าวนอกบ้านนะครับ อุปกรณ์นะครับ มีเท่านี้ เดี๋ยวจะให้ดูก่อนเลย หนึ่งนะครับสำหรับ นักเดินป่าหรือคนที่ชอบท่องเที่ยวนะครับ ก็จะขาดตัวนี้ไม่ได้เลย ก็คือแก๊สนะครับ แก๊สพกพา นี่ไม่ได้สปอนเซอร์เลยนะเนี่ย คือโฆษณาเขาเฉยเลย มีแก๊สปุ๊บเนี่ย เราก็ต้องมีเขาเรียกว่าอะไรแก๊สกระป๋อง ผมไม่เคย นี่นะครับหม้อสนามนี่ดูจาก <laughs> ที่ผมไม่ได้ใช้เลยไหมเนี่ย
สุดยอด
เดี๋ยวต้องล้างเลย
ฝาหม้อไม่ได้มาด้วย
ฝาหม้อไม่มี
มีครับแต่ไม่ได้มา
นี่นะครับแก๊สกระป๋อง
อยากย้ายขึ้น
ให้ดูชัดๆดิ คือไม่มีการใช้งานนะครับ
อยากย้ายขึ้น
มือใหม่ สำหรับทริปนี้
เข้าเปล่า
ไม่เข้า
นี่มันต้องไอ้นี่ก่อน ปึ๊บกดหมุนหมุนทางขวา
นี่เรียบร้อยนะครับ
โอเค
เสร็จหนึ่งขั้นตอน ส่วนเมนูวันนี้ไม่มีอะไรมาก ที่เตรียมมาก็
เป่านั้นแหละเป่านั้นแหละ
นี่นะเป่าใหญ่ใช่ไหม
เป่าใหญ่ ไม่ต้องเปิดรูดซิปเลย นี่
มา
มาม่าครับรสอะไรเนี่ย ต้มยำกุ้งโอ้โหสุดยอด
ฮอทดอกพี่อยู่ไหน
อยู่นี่
ฮอทดอกถุง
กับลูกชิ้น เมนูเย็นนี้ครับ
เมนูเย็นนี้
โอ้โหสุดยอด เรามาดูวิวนะครับบรรยากาศคอรี่วันนี้ครับ บรรยากาศน้ำขึ้นครับตอนแรกกะจะไปนู่นฝั่งนู้นนะฮะ ตอนนี้น้ำขึ้นเรียบร้อย ไปไม่ได้แล้วครับ รถข้ามน้ำไม่ได้ โอเค บรรยากาศดีครับยามช่วงเย็นๆเนี่ย วันนี้เรามากินข้าวนอกบ้านครับพร้อมกับ Honda Wave 100ครับ สองคันครับวันนี้ น้ำเงินกับดำมานะ เรามาชมรถกันบ้างครับ Honda Wave เรา สุดยอดสุดยอดมีถังน้ำมันด้วยฮะ แหลกน้ำมันแหลกน้ำมัน
ติดแล้วติดแล้ว
เฮ้ย นี่ครับ
นี่นะครับไฟ
พ่อครัวครับ
อุ้ยเฮ้ย เนี่ยเป็นไงวะ
<laughs> สุดยอดสุดยอด พ่อครัวครับต้องกางขาออกด้วยครับ
ขาดอะไรพี่
ขาเตาครับยังไม่ได้กางออกครับ
กลางแล้วกลางแล้วนี่ไง
ยังครับ
มาปิดก่อนไหม
ปิดก่อนปิดก่อน
อุ้ยร้อนจี
ช็อตเด็ดช็อตเด็ด
<laughs>
กางขาออกยังไม่ใช่ข้างบนดิ
อ๋อ
ขาบน
อ๋อเนี่ยเหรอ <laughs> ไม่เคยครั้งแรกกับครั้งแรก มิน่ามันทำแม่งทำแม่ง
พ่อครัวเราสุดยอดวันนี้ เกือบเผากระทะแล้ว
เปิดแก๊สแล้วครับ
โอ้แรงไปครับแรงไป
เปิดประมาณนี้ ร้อยนะครับน้ำ เตรียมมาเอง ลูกชิ้นพี่นี่จะทอดหรือว่าต้มรวมไปเลย
ต้มเลย เอาของบิวไม่ได้หม้อมาด้วยเหรอ
ผมไม่มี
ใช่เหรอได้แต่เตามาใช่ไหม นึกว่าได้หม้อ
อ๋อที่พี่ซื้อมานี่มันแถมหม้อมาด้วยเหรอ
ไม่ตั้งห้ากัน
ซื้อแยก อันนี้ก็ประมูลได้เนี่ย
ประมูลได้เท่าไหร่นะ
60 กว่าบาทครับ มันชื่อแอปเลยนะพี่ที่เป็นตัวค้อนเนี่ย
ชิลินโด
ใช่ บอกเคล็ดลับต้องประมูลดึกๆนะถ้าประมูลเอาว่าช่วงหัวค่ำเนี่ยไม่ทันคนอื่นแน่นอน ใส่สองห่อรวมเลยพี่
รวมเลย
ไม่ขยันนะ
มันจะเยอะหรอหรือต้มทีละรอบก็ได้
พี่รอบก็ได้แล้วแบ่งถ้วย
มาม่าเหรอ
เร่งแก๊สหน่อยไหม
เออเร่งไฟหน่อย
อุ้ย ไม่เห็นนะ
วันนี้ครับทีมงาน Kon Lang Khao นะครับ มาอีกแล้ว กินข้าวนอกบ้านครับผม
มาม่าครับ อร่อยอร่อย
สุดยอด
ยอด
เดี๋ยวมาดูเมนูกันครับ เมนูวันนี้ครับนำเสนอมาม่าต้ม รสเด็ดรสเด็ด กำลังเดือดพับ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 นะครับ กับบรรยากาศสุดฟิน แหม ยอดจริงๆยอดจริง
มาม่านี่กินนี่เหมือนรสชาติเหมือนกันนะครับ ถ้ากินที่บ้านก็รู้สึกเฉยๆแต่ถ้ากินแบบเนี้ยอร่อยมาก
ต้องยกนิ้วให้
<laughs>